สวัสดีค่ะ ช่วงนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะที่แซนทำมานะคะ เพราะว่านางปากดำได้ออกมาพูดว่าการที่ลุงได้โกนหัว มีสาเหตุนะคะ ถ้าใครจำได้วันที่ผอถอลงมาค้นบ้านค้นรถลุงแล้วได้เส้นผมไปนั่นน่ะมันเป็นวันที่ผอถอไม่มีหมายค้นนะคะนะคะแต่นางดำบอกว่า เพราะลุง ได้รู้ว่า นางเองได้รับภาพ จากเจ้าหน้าที่คือมันเป็นภาพสเก็ตคนร้ายอ่ะถ้าใครถ้าใครพอจะรู้ก็คือเวลาเขาตรวจหาคนร้ายเขาจะสเก็ตภาพออกมานะคะภาพที่ออกมาคือ อ่าเป็นภาพคนร้ายที่ผมยาวนะคะ แล้วนางบอกว่า อ่าแซนจะเล่าให้ฟังว่านางพูดยังไงบอกว่าอ่าโกนผม อ่า เพราะรู้ว่า อ่าภาพสเก็ตออกมาเป็นคนผมยาวนะคะแล้วมีกระแส ว่าเก็บ หลักฐานเป็นเส้นผมได้นะคะมีอะไรแปลกๆประมาณนี้นะคะแซนจะขอถามว่านางปากดำลุงรู้ไหมว่าคุณได้รับภาพสเก็ตอะ ลุงเขาไม่ใช่ผัวคุณเขาไม่ใช่ลูกคุณที่พอคุณได้รับแล้วเขาจะเห็นนะ นะแซนขอถามหน่อย คุณได้รับภาพสเก็ตแล้วลุงจะรู้ไหมอะลุงอยู่อีกบ้านหนึ่งคุณจะรับอะไรไม่รับอะไรเขาจะรู้ไหมเขาโกนผมคุณก็บอกว่าเพราะเขาเห็นเขารู้ว่าภาพสเก็ตคนร้ายคือผมยาวลุงเลยไปโกนผมหนีเพื่อจะไม่ให้ใคร มามาหาผมหาคิ้ว ยืนยันเหรอ คุณนี่คิดอะไรมากไปหรือเปล่า แล้วอีกอย่าง คุณบอกว่า เพราะลุงโกนผมเพราะมีกระแสเรื่องเก็บหลักฐานเส้นผมได้ คุณอย่าลืมนะ เส้นผมที่เก็บได้ มันที่อยู่บนรถน่ะมันเป็นวันเดียวกับที่ลุงโกนผม ลุงเขาจะรู้ล่วงหน้าไหมว่าว่าจะมีคนมาเก็บหลักฐานเจอเส้นผมบนรถของเขาอ่ะเขาจะโกนผมอ่ะ แล้วคุณฟังนะ เอฟ ซี ของคุณก็เม้นมาว่าคนที่ถือศีลแปดอ่ะพอเจออะไรไม่ดีเขาจะโกนผมโกนคิ้วนะไปฟังให้ดีก่อน
เขาโกนหัวไหมคะใครเห็นจอรอบ้างวันนี้เขาโกนหัวหรือยัง วันนี้จอรอโกนหัวหรือยังเวลาเขาเครียดนี่เขาจะโกนหัวทุกปีนะเวลาเครียดนี่เขาจะโกนหัวทุกปีแต่ว่าปีหกสามนี่หนักหน่อยโกนคิ้วด้วยนะมันเกิดจากว่ามันมีข่าวออกว่า เอ่อมันมีคนส่งจดหมายมาที่บ้านแม่น้องชมพู่ว่า มีภาพสเก็ตส่งมาให้ว่าคนร้ายที่ ฆ่าน้องชมพู่เป็นคนที่ผมยาวเป็นผู้ชายผมยาวเสื้อผ้าแบบนี้แบบนี้มีไฝมีนี่นั่นนี่นี่นะ มีผมต้องตกนำเรียนแบบถือศีลแปดโกนผมเหมือนเอ้าเหรอคะ พูดถึงตอนนู้นนะนะ พอมีกระแสข่าวเรื่องเส้นผมใช่ไหม ก็มีคนโกนผมนะมีคนโกนผมเหมือนกับว่ามีกระแสข่าวเรื่องเส้นผมเอ่อพบเส้นผมอะไรประมาณนี้นะพบเส้นผมก็มีคนโกนผมนะเหมือนกับว่าจะใช้แหนบถอนก็ถอนไม่ขึ้นจะเอาผมหรือก็ไม่ได้จะเอานี่หรือก็ไม่ได้โกนทิ้งหมดเลยตอนนั้นมันมีกระแสเรื่องเส้นผมมีการเก็บหลักฐานได้เป็นเส้นผมนะนี่โกนทิ้งหมดเลย นี่ทิ้งหมดเลย มันมีอะไรแปลกๆเยอะค่ะมันมีอะไรแปลกๆให้เห็นเยอะนะเออแล้วก็ถ้าใครที่เข้าใจว่าแม่สาเห็นหลักฐานจากตำรวจนะคะแม่สาไม่เห็นนะคะสำนวนแล้วก็หลักฐานจากตำรวจนี่นะเขารักษาดีมากแม่สาเคยบอกแล้วบอกเอกบอกอีกนะคะว่าสำนวนของตำรวจนี่นะ เขารักษาดีมากๆค่ะแม่สาจะรู้บางสิ่งบางอย่างที่ เขาจะช่วยให้เรา save ตัวเอง save ครอบครัวเท่านั้นนะ ตำรวจเขาจะบอกว่าด้วยความเป็นนักสืบนะคะแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจอะไรมากนักนะเขาจะบอกเราว่าเนื่องจากการตายของน้องเป็นการตายที่เหมือนการตายปกติมาก นะ แล้วก็นู่นนั่นนี่นะการตกของเลือดนะการตกของเลือดที่น่องที่ส้นเท้าที่หลังที่อะไรนะ เขาก็จะอธิบายว่า แบบนี้มากเลยแต่ การที่ขึ้นไปตายจากบ้านขึ้นไปถึงตรงนู้น ตำรวจก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ที่น้องไปตายเอง นะแล้วก็เหตุผลโน่นนั่นนี่ที่ตำรวจคุยกับเรานะ เขาเตือนให้เราระวังตัวเพราะ ตำรวจเองก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร แต่การที่น้องขึ้นไปน้องที่การที่น้องออกจากบ้านไป มันมีอะไรแปลกๆหลายอย่าง ที่ทำให้เชื่อว่า น้องต้อง ต้องไปกับคนที่เขาสนิทแล้วก็คุ้นเคยนะมันมีหลายหลายอย่างให้เป็นพิรุษนะคะมันมีหลายอย่างเป็นพิรุษนะ เพราะฉะนั้น ให้เรา save ตัวเองให้เรา save ครอบครัวนะ อย่าไว้ใจใครทั้งสิ้นอย่าไว้ใจใครทั้งสิ้นอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจบอกเราให้เรา save ตัวเอง save ครอบครัวเพราะ ตอนนั้นไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร คนร้ายอาจจะอยู่ใกล้ๆเราก็ได้ นะแต่ตอนนั้นตำรวจเนี่ยสอบสวนพวกเราสามคนพ่อแม่ลูกอย่างหนักมาก จนบอกเราว่าพ่อกับแม่ ไม่เหลืออะไรให้สงสัยแล้วนะสิ้นสงสัยแล้วตำรวจผู้ใหญ่บอกเราเลยว่าสามคนพ่อแม่ลูกสิ้นสงสัยแล้วนะ
รู้นิสัยมึงดีนางปากดำนะ เห็นมึงอ่ะอ่า ไปอย่างข้างๆคูคูมั่นใจผบตรมั่นใจในหลักฐานที่เรามีมั่นใจเครื่องซิงโคตรอนมั่นใจในพยานปากทั้งที่มึงไม่รู้อะไรเลยนะก็ฟังที่คุณเล่านะผบตร เขาทำงานเป็นหน่วยงานของเขาที่ไม่สามารถแม้แต่คุณเป็น ผู้สูญเสียเขายังไม่สามารถให้คุณรับรู้ได้แต่คุณออกมาแต่ละงวดแต่ละนัดที่ขึ้นศาลแล้วมาพูดกับ เอฟ ซี คุณเรามั่นใจอย่างนั้นเรามั่นใจอย่างนี้นะคุณรู้ไหมนี่มันคือการตอแหลพูดจนให้คนอื่นหรือ เอฟ ซี เชื่อมั่นว่าผบตรทำงานอย่างมั่นใจมีมั่นใจจริงๆว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ เห็นไหมผบตรรู้ทั้งรู้เลยว่าน้องเสียชีวิตอย่างปกติมาก แม้แต่การตกของเลือดนะที่อยู่ในร่างศพของน้องอ่ะนะมันก็แสดงบ่งบอกให้เห็นว่าเสียชีวิตตรงไหนเวลาไหนเสียชีวิตตรงไหนถ้าเลือดมันไปนอนตรงส้นเท้านอนตรงน่องแล้วไปตกตะกอนเหมือนตกตะกอนบนหลังก็แสดงว่าน้องตายในสภาพหงายหน้านอนหลังอยู่แล้วนะก็ไปอยู่ในสภาพในบนเขาที่ไปเจอคุณน่ะชอบเอาเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆมาอ้างตอนที่อยู่ในขั้นของการสืบสวนบอกเจ้าหน้าที่ทำงานดีอย่างโน้นอย่างนี้เจ้าหน้าที่โน่นนี่นั่นเอาความมั่นใจมาจากไหนอันนี้คือการโตแหลจริงๆเพราะวันนี้ได้ยินคุณพูดถึงเรื่องนี้ผบตรมีความคิดเห็นยังไงในเรื่องคดีเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าคุณโตแหลทำเป็นมั่นอกมั่นใจ ยิ่งรู้ยิ่งรู้ไปกว่า เจ้าหน้าที่ซะอีก รู้ซะด้วยว่า ในสำนวนมีอะไรข้าน้อยรู้หมดโอ้ยถึงขนาดสู้จนโค้งสุดท้ายวันสุดท้ายนัดสุดท้ายเรามั่นใจนะทนายเราออกมาแถลงเรามั่นใจมั่นใจบ้าบอดิคุณนี่มันไม่ยอมรับความจริงเลยนะเชื่อเลยว่าทำไมอ่ะคุณถึงได้ดื้อดันดุดันทั้งที่หลักฐานอะไรมันโยงไปไม่ถึงคนร้ายคุณก็สามารถโยงให้เป็นลุงทำได้อะลองคิดดูขนาดยูรู้อยู่แก่ใจว่าผบตรหรือหน่วยงานต่างๆเขาทำงานเขายังไม่มั่นใจเท่าอย่างที่คุณมาพูดให้ เอฟ ซี คุณฟังเอามาให้ออกในช่อง YouTube เพื่อให้สังคมเห็นว่าคุณมั่นใจนั่นหมายถึงเจ้าหน้าที่มั่นใจโธ่เอ้ย แต่แปลกๆนะที่จะต้องให้ลุงเป็นคนทำนะทั้งที่หลักฐานมันโยงได้นิดเดียวนะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่หลักฐานมันโยงได้นิดเดียว ไปไม่ถึงเพราะเขาไม่ใช่คนทำนะสิ่งที่เชื่อว่าน้องไม่ร้องไม่มีเสียงนะ เลยสันนิษฐาน ต้องไปกับคนสนิทนะแต่แปลกคนสนิทที่บ้านสี่หลังไม่มีพิรุธเลยไม่มีใครมีพิรุธเลยบ้านสี่หลังมีตั้งหลายคนนะไม่มีใครมีพิรุธนะมีแต่ลุงคนเดียวนะที่มีพิรุธนะว่าสามารถอุ้มเด็กได้อย่าลืมทำไมเด็กไม่ร้องไม่มีเสียงนะอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมไม่คิดกันแม้แต่เจ้าหน้าที่ตรนะ ว่าเด็กออกจาก ใต้ต้นมะม่วงนะเดินไปเองนะคิดแต่ว่าเด็กหายเด็กไม่ร้องไม่มีเสียงเด็กร้องไม่มีหมาเห่าไม่มีเสียงอะไรเลยคิดแต่จะว่าคนในครอบครัวที่คุ้นเคยที่สนิทเป็นคนอุ้มอย่างเดียวไม่คิดบ้างเลยเหรอสาเหตุอื่นที่ว่าเด็กเดินไปเองนะเด็กเดินไปไม่มีเสียงก็ไม่มีเสียงเหมือนกันไม่ต้องร้องไม่มีเสียงอย่างอื่นหมาก็ไม่เห่าด้วยนี่คือความเป็นไปได้อีกทางที่จะปัดปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอาจจะเป็นสาเหตุนี้ก็ได้นะแต่เพราะอะไรนะ แต่ก็ต้องจะหาคนทำให้ได้ต้องมีคนทำต้องมีคนร้ายเพราะปากคุณปากนางปากดำไงนะ นะนางปากดำบอกเจ้าหน้าที่ยังไงคุณรู้ไหม การให้ปากคำของครอบครัวน้องน่ะมันมีมันมีน้ำหนักมากเลยนะคุณจะพูดยังไงเจ้าหน้าที่เชื่อนะนะบอกน้องไปไม่ได้น้องไปคนเดียวไม่ได้แน่นอนนะน้องไปน้องไม่ขึ้นสูงน้องไม่ไปป่ารก นั่นแหละเป็นสาเหตุนะแล้วคุณจะมาโทษแต่ว่าคนที่คุ้นเคยเท่านั้นที่สามารถอุ้มเด็กได้ไม่มีสงมีเสียงอะไรทั้งนั้นน่ะจริงๆคดีนี้น่าสงสารมากสงสารเจ้าหน้าที่ตรสงสารเจ้าหน้าที่ทุกคน ฮะ ทั้งที่เขามีความสามารถนะเก่งด้วยนะเก่งมาตลอดแต่จะมาดับเพราะคดีอีนางปากดำไงคดีน้องผลไม้ตายบนเขาไงอ่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงๆเก่งๆอ่ะจะมาดับดับดับแนวอ่ะเขาเรียกดับแนวเพราะนางนี้นางนี่คนเดียวนะว่าคุณนี่มีความสามารถสูงมากนะทำให้เจ้าหน้าที่เก่งๆมาดับแนวลงอ่ะตอนนี้ เอฟ ซี ติ่งพอตอหรือติ่งอะไรก็แล้วแต่แม้แต่เจ้าหน้าที่เองนะเคราะห์ร้ายมากที่มาเจอครอบครัวผู้สูญเสียอย่างพวกคุณ